โอ้ร้าน Robux นั้นก็หมดร้านนี้ก็หมดดาบลูกก็ไม่มีใช้เพชรใน All Star ก็ไม่มีให้สุ่มทำยังไงดีครับ
งั้นผมขอแนะนำร้าน Maru Shop นะครับผมนะร้านเติม Robux เสีระบบกลุ่มนะครับผมนะแล้วก็มีบริการกด game pass ใน Blox Fruits แล้วก็กดรับกดผลถาวรอีกด้วยนะครับผมนะแล้วก็ยังมีรับกดเกม All Star Tower Defense แบบด้วยนะครับผมนะถ้าเกิดนายสนใจใช้แล้วก็ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับร้าน Maru Shop นะครับผม
เออสัตว์หางก็ไม่มีใช้ skill ก็ไม่ครบสัก skill เวลก็ไม่ตันสักทีทำยังไงดีครับ
เฮ้ยวันได้ครับร้านมีหมดสถานเหรอวะรู้เปล่าเราอะมีร้านแนะนำให้นายนะเว้ยเพื่อน JPK
โอ้อะไรกันนี่ร้านอะไรเหรอ
ร้าน N24 Shop ยังไงล่ะ
ว้าวพระเจ้า
ร้านนี้เนี่ยเป็นร้านที่รับฟาร์มสัตว์หางแล้วก็รับหาสัตว์หางด้วยนะแล้วก็รับฟาร์มเวลของแรงต่างๆมากมายนี่แหละมีโจโจ้บ็อกแล้วก็รับกดเกมใน All Star Tower Defense ด้วยนะวันได้
โอ้อะไรกันนี่มันสุดยอดเลยนะ
ถ้านายสนใจแล้วก็ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะร้าน N24 Shop ไปกัน JPK
ไปเลย
อยากเติม Robux ใช่ไหมแล้วกำลังหาร้านรับฟาร์มใช่ไหมล่ะงั้นผมขอแนะนำร้านฟันบอกแล้วกันนะเป็นบริการรับฟาร์มเด็กกลุ่มนะครับผมแล้วก็มีรับฟาร์มแบบ Blox Fruits ชินโดไลน์ด้วยนะครับผมแล้วก็มีอีกต่างๆด้วยนะครับขอบคุณครับ
โอ้แพ้แล้วทำไมถึงเก่งขึ้นครับเนี่ย
เฮ้ยนายยังไม่แข็งพอใช่ไหมล่ะงั้นเรามีร้านรับฟาร์มแนะนำนะร้านชิโนตะเอ็กช็อปเอ็กยังไงล่ะเป็นร้านรับฟาร์ม Blox Fruits แล้วก็รับกดผลด้วยนะแต่เราใช้บริการด้วยดิถ้าเกิดสนใจแล้วก็ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ
ผมฟาร์มเวลมาตั้งนานแล้วเวลก็ไม่ตันสักทีแพ้ที่ All Star ก็หมดอีกทำยังไงดีครับ
งั้นผมขอแนะนำร้านก็อตโรบัคนะครับผมนะร้านรับฟาร์มเวล Blox Fruits รับกดผลปีศาจ Blox Fruits นะครับแล้วก็รับกด game pass Blox Fruits ด้วยนะครับผมนะก็มีกดเพชร All Star Tower Defense ด้วยนะครับผมนะก็สนใจใช้บริการก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับนะแล้วก็มีร้าน NT Shop ด้วยนะครับผมนะร้าน NT Shop ก็เป็นร้านรับฟาร์มเวล Blox Fruits นะครับนะแล้วก็ยังมีขายไก่ตันของแบบ Blox Fruits ด้วยนะครับผมนะก็ใครสนใจใช้บริการก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับผมนะ
ไอออนไอ้นูบ
นายอยากแข็งแกร่งขึ้นหรือเปล่าเรามีร้านแนะนำนะร้านแบ็คมาร์เก็ตนะครับผมแล้วก็ร้านรับฟาร์มแบบ Blox Fruits แล้วก็ Boku no Roblox นะครับนะแล้วก็มีบริการขายรหัสด้วยนะครับแล้วก็ยังมีบริการรับกดผลปีศาจถาวรและ game pass ใน Blox Fruits ด้วยนะครับผมนะแล้วก็ร้านคิวช็อปเอ็กนะครับผมนะร้านรับกดผลปีศาจถาวรรับกด game pass แบบ All Star Tower Defense เป็นเพชรนะครับนะแล้วก็รับกด game pass แบบ Blox Fruits ด้วยนะครับนะแล้วก็ยังมีรับฟาร์มอีกด้วยนะครับผมนะก็ใครสนใจใช้บริการก็ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับผม
Take me to Neverland.
โอเคครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะครับผมนะก็วันนี้นะครับคุณอยู่ผม Shiro Kung นะครับผมนะก็ วันนี้นะครับนะเรามาอยู่กันในเกม Blox Fruits อีกแล้วนะครับผมนะวันนี้ผมจะมา จัดอันดับนะครับผมนะยูทูบเบอร์ แห่ง Blox Fruits นะครับที่ PVP เก่งนะครับผมนะก็วันนี้เรามาอยู่กับกิตทัศน์ด้วยครับผมนะสวัสดีกิตทัศน์ด้วยนะครับผมนะแล้วก็ นะครับผมนะก็ อันดับที่ผมจัดนะครับนะก็จะมีซึ่งเนี่ยในอันดับต่างๆที่ผมจัดเนี่ยอย่างเช่นอันดับที่5นะอาจจะมี2คนก็ได้นะเพราะว่าผมจะให้มา2คนด้วยเผื่อแบบผมเห็นแบบบางทีแบบฝีมือเท่าๆกันอย่างเงี้ยอันนี้คือความคิดเห็นส่วนตัวผมนะอันนี้ผมต้องบอกก่อนเลยว่าเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้นนะครับผมนะก็ ถ้า คิดว่ามีใครเก่งๆก็สามารถเม้นมาได้นะครับนะแล้วอันนี้เนี่ยผม คัดเอาเฉพาะยูทูบเบอร์ของประเทศไทยเท่านั้นนะยูทูบเบอร์ของประเทศไทยแล้วก็ 1,000 sub ขึ้น1,000 sub ขึ้นนะครับนะตามนี้เลยนะครับผมนะก็ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่ามีอะไรบ้างผมนะ เริ่มจากอันดับที่5เลยครับนะอันดับที่5นะครับนะจะเป็น God and Pro ผมนะพี่ก๊อตนั่นเองนะผมนะ God and Pro นะครับผมนะซึ่ง God and Pro นะครับนะเป็นหัวแคนนะครับผมนะN Pro ผมนะแต่ตอนปัจจุบันนี้พี่แกไม่ได้เล่นแล้วเนื่องจากว่าโน้ตบุ๊กแกพังนะครับผมนะซึ่ง พี่แกเนี่ยเป็น ยูทูบเบอร์อีกคนนึงนะครับนะที่ มีฝีมือในการล่าค่าหัวแล้วก็ PVP ค่อนข้างที่จะ มีหลักการแล้วก็เก่งอยู่เหมือนกันนะครับผมนะผมเลยให้อันดับที่5นะครับผมนะซึ่งฝีมือเขาก็พอใช้ได้ครับนะพอใช้ได้นะครับพอโหดเลยเหมือนกันนะครับผมนะก็ตามนี้ครับผมนะซึ่งพี่แกก็มีคลิปล่าค่าหัวให้เราดูด้วยแหละเนาะนะครับผมนะก็มีพอตัวเลยนะครับผมโอเค อันดับที่4นะครับนะก็จะเป็น คิงโก้กากสัตว์นะครับผมนะก็คิงโก้นะครับนะคนนี้เนี่ยเป็นยูทูบเบอร์คนที่ก็ PVP โหดเหมือนกันนะครับผมนะเป็นคนที่คอยทำคลิปสอน combo ต่างๆก็จะเป็นผลปีศาจนะครับแล้วก็ดาบด้วยนะครับผมนะแล้วก็คอยสอนหลักการต่างๆในการ PVP ด้วยนะครับคิงโก้คนนี้ก็สุดยอดมากถือว่าใช้ได้เลยนะครับผมนะก็ เป็น ลูก clan ซัมเมอร์ด้วยผมนะ clan ซัมเมอร์นี่ก็เป็น clan ใหญ่ของประเทศไทยอีก clan หนึ่งเลยก็ว่าได้ผมนะว่าแค่ซัมเมอร์ก็ช่วงนี้ก็อยู่เงียบๆแล้วเนาะก็ คิงโก้ก็ใช้ได้ครับนะเป็นยูทูบเบอร์ Blox Fruits คนหนึ่งที่ PVP โหดมากนะครับผมนะ แต่ตอนนี้ไม่รู้ว่าพี่แกยังโหดอยู่ว่าเอ้ยไม่ต้องเรียกพี่ผมนะเผื่อไอ้นี่ไงคิงโก้นะครับผมนะไม่อาจจะอายุเท่าผมก็ได้นะผมก็16นะครับผมนะก็คิงโก้นี้ไม่แน่ใจครับผมนะก็ถ้าคิงโก้ดูอยู่ก็ บอกมาได้นะว่าอายุเท่าไหร่นะครับผมจะได้เรียกถูกเนาะก็ตามนี้นะครับผมนะก็เดี๋ยวเราไปดูอันดับต่อไปนะครับผม อันดับที่3นะครับนะบูซี่กับไอซีลอสนะครับผมนะซึ่งผมให้2คนนี้มาอยู่อันดับเดียวกันเพราะว่า เป็นคนที่ โหดเหมือนกันนะครับผมนะบูซี่ก็ โหดมากๆนะครับผมนะบูซี่นะครับผมนะ เป็นยูทูบเบอร์ Blox Fruits บูซี่ก่อนยูทูบเบอร์ Blox Fruits คนนี้นะครับบูซี่เป็น คนที่เล่นสายดาบนะครับผมนะตอนนี้แกอยู่ clan ดาร์คฮันเตอร์นะครับผมนะก็ บูซี่นะครับนะเป็นคนอีกคนหนึ่งเลยนะครับผมที่เป็นยูทูบเบอร์ที่โหดมากๆนะครับผมนะในเรื่องการ PVP ใน Blox Fruits นะครับผมนะก็ ใครที่เจอบูซี่ก็ไปลองสู้กับเขาดูได้นะครับผมนะ ส่วนไอซีรอสนะผมนะไอซีรอสคนนี้ก็มีหลักการในการ PVP อยู่เหมือนกันครับนะมีหลักการ PVP ก็มี step นะผมนะในการเล่นเหมือนกันครับผมนะไอซีรอสก็ใช้ได้ครับนะคนนี้ไอซีรอสก็ถือว่า โหดอยู่เหมือนกันนะครับผมนะโอเคครับนะอันดับที่2นะครับนะเรามาอยู่อันดับที่2กันนะท่านผู้ชม อันดับที่2นะครับจะเป็น JPK กับ Shiro Kung นะครับผมนะ ซึ่ง JPK นะครับนะเป็นยูทูบเบอร์เพื่อนผมนะครับนะซึ่งเขาก็แน่นอนครับ ฝีมือก็ใช้ได้นะผมนะเป็นอีกคนหนึ่งที่เล่นโมจิ พอได้อยู่เหมือนกันนะครับผมนะก็โหดเลยแหละนะครับผมนะโหดเหมือนกันครับแต่ว่าหลังๆมาแกไม่ค่อยได้เล่นนะครับผมนะ JPK แกไม่ค่อยได้เล่นก็เลย บางทีโมจิแกอาจว่าวหน่อยครับผมนะแกไปติดเกมอื่นครับผมนะ JPK ก็ ใช้ได้ครับนะผมอยู่กับเขาบ่อยด้วยนะครับผมนะก็พอดูว่าฝีมือเขาเป็นยังไงบ้างเนาะก็มีตามนี้ครับผมนะส่วน Shiro Kung ก็ ให้คนดูแสดงความคิดเห็นมาได้เลยนะครับผมนะก็มีตามนี้นะครับนะอันดับที่1ครับนะอันดับที่1ใครนั่นแหละนะครับผมนะคุณฟังถูกแล้วใครนะครับผมนะเพราะว่า มี ยูทูบเบอร์ใน Blox Fruits ของประเทศไทยเนี่ยมากมายที่ผมอาจจะยังไม่รู้ก็ได้ 1,000 sub ขึ้นนะเนาะเพราะว่า คือไอ้นี่ไงนะครับผมนะบางคนอาจจะไม่ถูกค้นพบก็ได้นะใครจะไปรู้นะครับผมนะก็ถ้าเกิดมีก็สามารถบอกมาได้นะแต่เอา 1,000 sub นะซึ่ง วันนี้นะครับเป็นวันที่23นะครับผมนะ22นะครับผมนะ22มกรานะครับนะ22มกรานะครับผมนะปี2564นะครับผมนะซึ่ง นะครับผมนะซึ่งถ้าเกิดในอนาคตเนี่ยอาจจะมียูทูบเบอร์ Blox Fruits เนี่ย1,000 sub ขึ้นเนี่ยอาจจะมาเก่งกว่านี้ก็ได้นะใครจะไปรู้นะครับผมนะซึ่ง ผมว่านะในอนาคตอาจจะเป็นซันโตสก็ได้ครับผมนะซันโตสก็ ไม่แน่ใจเหมือนกันครับนะเพราะว่าซันโตสก็ตอนนี้ยังแกยัง500 sub อยู่ครับผมนะแกใกล้500 sub แล้วนะผมนะพี่ผมเรียกเขาว่าน้องก็ได้นะมันเป็นน้องผมนะไอซันนะครับผมก็ นะครับนะซันโตสตอนนี้ก็500 sub อยู่นะครับผมนะก็ ยังไงก็อนาคตก็ 1,000 sub ก็ได้นะใครจะไปรู้ผมนะก็เลยมันไม่แน่ไม่นอนครับผมเลยอันดับหนึ่งเลย confirm ไม่ได้ก็มีตามนี้นะครับผมนะซึ่งนะครับผมนะก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการจัดอันดับ ยูทูบเบอร์ Blox Fruits ผมนะ Blox Fruits ในประเทศไทยผมนะรุ่น 5,000 1,000 sub ขึ้นขออภัยครับผมนะ 1,000 sub ขึ้นที่ PVP เก่งแล้วก็โหดครับผมนะก็มีตามนี้ผมนะเป็นไงครับน่าชอบใจไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับนะเหมือนเดิมนะครับนะ1กำลังใจของท่านเท่ากับ1การติดตามที่สำคัญให้กับผมขอบคุณนะครับผมนะแล้วเราก็จะก้าวไปสู่ 10,000 subscribe ไปด้วยกันขอบคุณทุกคนด้วยนะครับผมนะ ใครมีความเห็นส่วนตัวไงเนี่ยสามารถพิมพ์มาได้ใต้ล่างคลิปเลยนะครับนะว่ามีใครโหดๆบ้างนะครับผมนะโอเคเรานี่เราเจอกันใหม่บ๊ายบายครับผมกิจทัศน์ก็ต้องบ๊ายบายเขาด้วยครับผมนะบ๊ายบายครับ